ในดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนะครับ ในช่วงปี 2568 เนี่ย จะแบ่งเป็นอยู่ 2 ช่วงก็คือช่วงก่อนเดือนพฤษภาคม 2568 นะครับ กับอีกช่วงหนึ่งก็คือหลังพฤษภา 2568 ถามว่าทำไมต้องไปแบ่งในช่วงพฤษภาไม่ไปแบ่งในช่วงประมาณเดือนกรกฎาหรือสิงหา นะครับ ซึ่งจะเป็นช่วงครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลังที่ชัดเจนกว่า นั่นเพราะว่าในช่วงเดือนพฤษภา 2568 เนี่ย จะมีดาวใหญ่ถึง 3 ดวงทำการโคจรยกย้ายราศี นะครับ ในช่วงเดือนพฤษภาในเดือนเดียวกันเลย นะฮะ ฉะนั้นเดือนพฤษภาจึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของแต่ละดวงชะตา ของทั้ง 12 ราศี ราศีพฤษภก็จะเป็นหนึ่งใน 12 ราศีที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับ แต่ขอเช็ค อะไรผมไม่แน่ใจเรื่องเสียงนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต เช็คนิดหน่อย ว่าเรื่องเสียงโอเคไหม เสียงกล้องหรือเปล่าไม่น่ากล้อง นะครับ ในช่วงเดือนนั้นเนี่ยผมแนะนำว่า สำหรับเจ้าชะตาที่อยู่ในราศีพฤษภนะครับ ราศี สิงห์ ราศีกัน ราศีพิจิกนะครับ และราศีมีน ราศีกุมนะครับ ประมาณ 6 ราศีนะครับ ที่ มีความจำเป็นนะครับ ที่จะต้อง ตั้งรับการเปลี่ยนแปลง สำคัญในช่วงปีหน้า ฮะ ของราศีพฤษภเนี่ย นะครับ ปัจจุบันนะครับ จนถึงช่วงเดือนพฤษภา 2568 นะครับ ดาวพฤหัสยังคงกุมลัคนาอยู่ที่ราศีพฤษภร่วมกับดาวมฤตยู นะครับ ทั้งสองดวงนี้กุมร่วมกัน นะครับ ดาวเสาร์นะครับ ยังอยู่ที่ราศีกุมนะครับ ราหูยังอยู่ที่ราศีมีน นะครับ สามดาวดวงนี้เป็นสามดาวใหญ่ที่สำคัญนะครับ ที่จะส่งผลในดวงชะตาของชาวราศีพฤษภมากที่สุด นะเดี๋ยวดาวดวงอื่นผมไว้ ในตำแหน่ง เกษตรก็แล้วกัน เอาดาวอังคารเนี่ย นะครับ ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะอยู่แถวแถวราศีกรกฎ พอเลยจากพฤษภาไปก็น่าจะอยู่แถวแถวราศี ก็จะเริ่มโคจรเข้าราศีสิงห์แล้วก็โคจรเดินหน้า นะครับไม่วนเวียนอยู่กับราศีมิถุนราศีกรกฎ เหมือนช่วงปัจจุบันจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคมของปีหน้าเรียกว่าดาวอังคารโคจรเป็นวิกลคติ ทีนี้ในช่วงครึ่งปีแรกปัจจุบันนะครับจนถึงครึ่งปีแรกของชาวราศีพฤษภเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าชาวราศีพฤษภประสบปัญหาในเรื่องงานมากที่สุด นะครับมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานย้ายงานอะไรหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นในช่วง ครึ่งปีแรกของ 2568 นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยปัญหางานของชาวราศีพฤษภ ประสบพบเจอในช่วง2ปีที่ผ่านมานะครับ2ปีที่ผ่านมา มีปัญหางานหนักงานเหนื่อยโปรเจกต์ใหญ่งานมีความยากมากขึ้น นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ในส่วนที่เป็นดาวพฤหัสในปี67เนี่ยนะครับปี67จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับดาวพฤหัสยังคงกลุ่มลัคนาอยู่ที่ราศีพฤษภ ดังนั้นจึงส่งผลให้ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภเนี่ยแม้จะมีงานหนักงานเหนื่อยความยุ่งยากอะไรต่างๆเข้ามาแต่ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนนะครับให้ความเกื้อกูลต่างๆเกิดขึ้นกับชาวราศี พฤษภ นะฮะจึงมีอัตราการเติบโตในหน้าที่การงานในปัจจุบันอยู่บ้างแต่ต้องบอกก่อนว่างานมีความเหนื่อยมากเหนื่อยชนิดที่เรียกว่าอยากจะลาออกทุกเมื่อเชื่อวัน ความหนักความเหนื่อยในจุดนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า มันจะค่อนข้าง ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะครับมันทำให้เกิดความท้อกับชาวราศีพฤษภได้ นะครับรู้สึกกดดันรู้สึกเหนื่อยรู้สึกยุ่งยาก จนถึงปัจจุบันเนี่ยตอนนี้สำหรับคนที่มีองศาอยู่ช่วงต้นราศีพฤษภ ท่านอาจจะได้รับผลกระทบจากการทำมุมของ พระราหูร่วมกับดาวเสาร์ นะครับเริ่มทำมุมใน ลักษณะจตุโกณหลังอยู่ในมุมที่ใกล้ๆกับเรือนการงาน ดังนั้นในช่วงนี้นะครับจนถึงช่วงกลางปีหน้าเนี่ย เจ้าชะตาราศีพฤษภหลายๆท่านนะครับจะมีปัญหาในเรื่องงานเข้ามามากขึ้นแต่ว่าแม้ว่าไม่ใช่แต่ว่าแม้ว่าจะมีพระรหัสกุม แต่ปัญหาเรื่องงานก็หนักเหนื่อยจนเกินกว่าที่จะรับไหว จนกระทั่งถึงเดือนพฤษภาคม 2568 จะมีอยู่ช่วงเดือนพฤษภาคมนี่แหละพฤษภากับมิถุนายน เป็นช่วง2เดือนที่ พระราหูกับพระเสาร์เนี่ย ทำมุมกุมกันใน นะครับ เดี๋ยวขอวาดใหม่ ทำมุมกุมกันอยู่ในราศีกุม ซึ่งเป็นเรือนการงานโดยตรงของชาวราศีพฤษภ นะครับฟังดูแล้วเหมือนถ้าเกิดมองในแง่ดีก็มองได้นะเพราะราหูกับเสาร์เนี่ยเรียกว่าเป็นคู่มิตรกัน อาจจะมีเกณฑ์การสนับสนุนส่งเสริม นะครับแต่ในสำหรับหลายๆท่านหลายๆอาชีพ สองดาวนี้ไม่ได้เกื้อในเรื่องอาชีพของพวกท่าน ก็จะส่งผลในเรื่องของ ปัญหา ในเรื่องงานจนอยากจะลาออก ผมใช้คำว่าอยากจะลาออกเลยนะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนงานย้ายงานหรือถูกปลดออกจากงานชนิดที่เรียกว่าฟ้าผ่า ทันทีทันใดปุบปับ ในรอบ30 ปี นะครับ โดยเฉพาะช่วงเดือนพฤษภา หลังจากที่ ดาวพฤหัสยโคจรย้ายในวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ราหูโคจรย้ายวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 นะครับพระเสาร์โคจร เข้าทำมุมในช่วงวันที่ 19 นะครับอยู่ช่วงปลายองศาปลาย องศาอยู่ช่วงปลายราศีของราศีกุมนะครับปลายราศีกุม ดังนั้นเนี่ยในเรื่องงานในช่วงกลางปีหน้าของชาวราศีพฤษภเนี่ย จึงมีปัญหามากที่สุดในรอบ 30 ปีไม่เคยมีช่วงใดที่มีเกณฑ์เปลี่ยนงานตกงานมากที่สุดในชีวิตของชาวราศีพฤษภอีกแล้ว ในช่วงชาวราศีพฤษภเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของความอดทนมากที่สุด นะครับท่านเป็นคนที่มีความอึดถึกสู้ทุกงาน มีความอดทนมีความขยันมีความดื้อดึงมีความหนักแน่นสูงเป็นราศีธาตุดิน นะครับที่มีความอดทน นะครับอึดถึกและบึกบึนมาก ถึงเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงสายอึด นะครับผู้ชายยิ่งแล้วใหญ่เลยแต่ว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นจากพระราหูกับพระเสาร์ในช่วงกลางปีหน้าเนี่ยโดยเฉพาะช่วงเดือนพฤษภาเป็นอะไรที่หนักมากจริงๆอันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าชาวราศีพฤษภต้องตั้งรับในเรื่องของการเปลี่ยนงานไว้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดเจ้าชะตาเปลี่ยนงานย้ายงาน นะครับก็จะมีเกณฑ์หางานใหม่ได้ในช่วงประมาณเดือนมิถุนายน นะครับเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับ เป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์โคจรนะครับเข้าทำมุมอยู่ที่ราศีมิถุนดาวพุธก็ด้วย นะครับ ทำมุมร่วมกับดาวพฤหัส นะครับพอทำมุมร่วมกับดาวพฤหัสอยู่ในราศีมิถุนเนี่ย ก็เท่ากับว่ามีเกณฑ์ได้รับความสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ เราจะร้องขออะไรก็ตามมีเกณฑ์ที่จะได้มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ นะครับดังนั้นถ้าใครตกงานในช่วงพฤษภามิถุนา นะครับก็มีแนวโน้มที่จะได้งานใหม่ ในเวลาไม่นานเพียงแต่ว่าท่านเองอาจจะต้องร้องขออาจจะต้องเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่บ้างจากคนรู้จัก นะครับจากเจ้านายเก่า นะครับก็เป็นไปได้จากมิตรสหายก็ได้ นะครับเขามีเกณฑ์ที่จะให้ความช่วยเหลือกับท่านเป็นอย่างดีแต่ที่แน่ๆเกณฑ์การเปลี่ยนงานย้ายงานสูงมาก สูงที่สุดในรอบ30ปี ต้องตั้งรับไว้ นะครับในขณะที่บางคนที่อยู่ในลัคนาราศีพฤษภเนี่ยหรืออยู่ในราศีพฤษภก็ตาม นะครับในช่วงนี้ท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานไปแล้วก็ได้ นะครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นพระราหูเริ่มทำมุมองศาใกล้ๆกับดาวเสาร์ และทำมุมอยู่ในมุมที่เป็นจตุโกณหลัง นะครับพอทำมุมก่อนแบบนี้เนี่ยท่านก็มีเกณฑ์ของการที่จะเปลี่ยนงานก่อน นะครับมีเกณฑ์เปลี่ยนงานก่อนชาวบ้านที่อยู่ในราศีเดียวกัน นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งในเรื่องงานที่น่าห่วงที่สุดสำหรับชาวราศีพฤษภแต่ถามว่านะครับแล้ว พอชาวราศีพฤษภเปลี่ยนงานเนี่ย จะลำบากขนาดไหนอันนี้ประเด็นสำคัญ พอผ่านจากช่วงเดือนพฤษภาไปเนี่ยดาวเสาร์อยู่ในราศีมีน สั้นๆนะ อยู่ในราศีมีนอยู่ประมาณ 3-4 เดือนผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมไปดูในตารางอีกที อยู่ประมาณ 3-4 เดือนราหูอยู่ในราศีกุมไม่ย้ายไปไหนได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ราศีกุม นะครับ ดาวพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนการเงินนั่นแปลว่าในช่วงกลางปีหน้าถึงแม้ท่านจะมีปัญหาในเรื่องงานเปลี่ยนงานย้ายงานถูกไล่ออกแต่ท่านก็ยังมีเงินมีกินมีใช้อยู่นะท่านยังคงหางานใหม่ได้รวดเร็วยังคงหาเงินได้อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นจึงไม่ใช่ปัญหา เพียงแต่ว่า มันจะได้ดีเท่าเดิมหรือเปล่า นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับก็เป็นอีกเรื่องขึ้นอยู่ว่าดวงชะตาของแต่ละคนเนี้ยจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆชาวราศีพฤษภตั้งรับในเรื่องงานวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดี นะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดท่านจะสมัครงานก็มีเกณฑ์แนวโน้มที่จะได้ในช่วงกลางปีหลังจากการเปลี่ยนงานในเวลาไม่กี่เดือนนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับในพื้นดวงแต่ละคนแต่ในภาพรวมแล้วมีเกณฑ์ได้งานทันทีกันเกือบทุกคน ทีนี้ ในมุมอื่น นะครับก็จะเกิดอะไรขึ้น หลังจากพระเสาร์โคจรย้ายนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคม ก็จะโคจรกลับมาอยู่ที่ราศี กุมอีกครั้ง นะครับรักราศีกุมมากพระเสาร์เนี่ย รักเพื่อนรักพ้องเพราะว่าราหูมาอยู่ในเรือนตัวเองซึ่งเคยเป็นเรือนเดิมของพระเสาร์ด้วย นะครับแต่พระเสาร์แบ่งให้พระราหูไป นะครับพอรู้ว่าเพื่อนมาอยู่ปุ๊บไม่อยากจะไปไหนอยู่ใกล้ๆกันก่อนย้ายกลับมานะครับรักมากไม่รู้จะรักกันไปไหน ไม่ต้องรักขนาดนั้นก็ได้ นะครับชาวราศีพฤษภบอกกับผมแบบนี้ไม่ต้องรักขนาดนั้นก็ได้ชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนสิงหา ก็กลับมามีปัญหางานอีกหนึ่งรอบ ดังนั้นเนี่ย ใครที่ดื้อดึงนะครับก็จะมีคนดื้อนะครับเพราะราศีพฤษภนี่ดื้อมาก นะครับ ถ้าเราออกแล้วจะเอาอะไรกินนะครับเรื่องหนึ่งพี่ก้องในหนังเรื่องหนึ่งขึ้นมาเลย นะครับออกแล้วจะเอาอะไรกินอยู่ดื้ออยู่ต่อ สิงหารับอีกระลอก บอกเลย และระลอกของสิงหาเนี่ย ยาวจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ที่พระเสาร์ยังอยู่ในราศีกุม นานมาก ครับใช้เสียงสูงเสียงสองเลยนะบางคนไม่ชอบเสียงสองคนใช้เสียงสองก็ต้องขออภัย นะครับนานแต่นานจริงๆ พออยู่ในมุมนี้ปุ๊บเนี่ย หนัก นะครับแม้กระทั่งคนที่เปลี่ยนงานย้ายงานไปแล้วก็หนัก แสดงว่า เปลี่ยนงานไปย้ายงานไป ยังไม่ได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม ตำแหน่งไม่ได้สูงกว่าเดิมเงินเดือน อาจจะเท่าเท่าเดิม นะครับแต่งานมีปัญหา ไม่ต่างกัน เนี่ยผมถึงบอกว่าชาวราศีพฤษภน่าห่วงในเรื่องงานมากที่สุดในรอบ30 ปี ไม่มีอะไรหนักในเรื่องงานมากกว่านี้อีกแล้ว นะครับ แต่บางท่านอาจารย์บางท่านก็จะทายว่า เสาราหูเป็นคู่มิตรส่งเสริมในเรื่องการงาน นะครับจะบอกเลยเป็นการส่งเสริมในการเปลี่ยนแปลงที่หนักหนาโอกาส นะครับส่งเสริมแต่ส่งเสริมไปในทางที่เหนื่อยทางที่ยาก เป็นคู่มิตรก็จริงแต่เป็นคู่โจร ดูแลเราไม่ได้ดีหรอกบอกเลย ดาวคู่นักเลงแบบนี้เนี่ย นะครับท่านจะอยู่ในวงนักเลง จะอยู่ในกลุ่มที่แบบ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าเรา จะมาได้พบเจอกับเพื่อนร่วมงานแบบนี้กับหัวหน้าแบบนี้ นะครับอันเนี้ย ชาวราศีพฤษภทำอะไรได้บ้าง เขาบอกว่า ทำใจไว้ก่อน วางแผนในเรื่องการเงิน นะครับหรือ นะครับ เปลี่ยนงานไปทำสายที่ใกล้เคียงกับพระเสาร์กับพระราหู ก็มีเกณฑ์ของความเป็นไปได้ นะครับ แต่มันไม่ได้ทุกคน ไม่ใช่ทุกคนที่ทำงานในสายพระเสาร์ของพระราหูได้ พระเสาร์พระราหู งานเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง งานเกี่ยวข้องกับพวกธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ นะครับ งานที่เกี่ยวข้องกับพวกงานบัญชี งานกฎหมาย งานด้านการตรวจสอบ นะครับ ตรวจสอบสิ่งต่างๆนะครับ งานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจร้านอาหารกลางคืน สินค้าที่เกี่ยวข้องกับอบายมุข วงการบันเทิงนะครับ วงการดนตรีศิลปะต่างๆ อาจจะยังพอไปได้ในช่วงปี 68 แต่ว่าก็หนักก็เหนื่อย กว่าจะหาเงินได้เหนื่อยสายตัวแทบขาด พฤษภตั้งรับไว้ ที่สำคัญ มีมฤตยูกุมลัคนา ไม่ได้มี ดาวพฤหัสเข้าช่วยเหลือ ตั้งรับมฤตยูไว้ นะครับทำบุญให้มากขึ้นทำจิตใจให้ผ่องใส พยายามมองโลกในแง่ดีแม้จะมีสิ่งร้ายๆเข้ามาก็ตาม ชาวราศีพฤษภสนุกแน่ๆ นะครับ ผมไม่ได้เป็นศัตรูอะไรราศีพฤษภนะ ผมบอกก่อน ในเรื่องอื่นเช่นเรื่องของความรัก ในเรื่องความรักของชาวราศีพฤษภเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าก็ยังอยู่ในมุมที่มีเกณฑ์ที่ดีอยู่ นะครับ แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาประมาณ 1-2 เดือนจนถึงปัจจุบันนะ เอาปัจจุบันก่อน ดาวที่เกี่ยวข้องกับความรักของชาวราศีพฤษภก็คือดาวอังคาร นะครับ ดาวอังคารโคจรวิกลคติในช่วงเนี้ยนะครับ ช่วงปัจจุบันเนี่ยจนถึงประมาณเดือนพฤษภาคม 2568 เดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึง เดือนพฤษภาใช่ แล้วพอเข้าเดือนมิถุนาก็จะเริ่มเดินหน้า นะครับ โคจรวิกลคติจนถึงช่วงประมาณวันที่ เอาประมาณเดือนพฤษภา แล้วเริ่มย้ายราศีวันที่ 6 มิถุนายน 68 พอพระอังคารโคจรวิกลคติในช่วงเกือบๆจะครึ่งปีเนี่ย นะครับ ก็จะส่งผลในเรื่องของ ความรัก ของชาวราศี พฤษภโดยตรง คนรักมีปัญหา นะครับ มีเกณฑ์ทำอะไรแล้วไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จ ถามถึงขั้นเกณฑ์ทะเลาะไหม ไม่ถึงขั้นทะเลาะ แต่จะรู้สึกว่าคนรักมีปัญหาในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินของตัวเขาเอง ซึ่งไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นัก นะครับ จนกว่าจะผ่านพ้นเดือนมิถุนายน 2568 ขอโทษครับ จนกว่าจะเข้าเดือนมิถุนายนนะครับ 2568 ความรักของชาวราศีพฤษภจึงจะดีขึ้น นะครับจึงจะดีขึ้นเพราะว่าดาวที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองความรัก โคจรเดินหน้าเต็มกำลังตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนตั้งแต่วันที่6มิถุนายนเป็นต้นไป นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ เรื่องของสุขภาพชาวราศีพฤษภเนี่ย ดูเหมือนมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นบ้างนะแต่ไม่สิต้องบอกว่า สุขภาพเนี่ยจริงๆแล้วในถ้าทำนายในฐานเดิมนะครับทำนายในฐานเดิม สุขภาพควรจะแข็งแรงขึ้น แต่ว่าด้วยความที่มีดาวมฤตยูเข้ามากุมลักษณ์เนี่ย ปัญหาสุขภาพนะครับจึงไม่แน่นอนในช่วงนี้ โรคเก่ากำเริบ นะครับอาการผิดปกติการเปลี่ยนแปลงในร่างกายเป็นจุดต้องระวัง ชาวราศีพฤษภในเรื่องสุขภาพผมแนะนำว่าหลังจากนี้ไปนะครับจนถึงช่วงประมาณปี 72นะครับไปหลายปีแล้วล่ะ แนะนำให้ ตรวจสุขภาพทุกปี นะครับท่านมีแนวโน้มที่จะเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรังด้วยโรคร้ายแรง นะครับตรวจเอาไว้ก่อน นะฮะอันนี้ผมว่าถึงพฤษภที่เป็นวัยผู้ใหญ่ขึ้น นะครับวัยผู้ใหญ่ขึ้นเพราะว่าวัยเด็กเนี่ยบางทีกำลังดวงชะตาของคนที่เป็นเด็กนะครับของคนที่ยังอยู่ในวัยเรียนเนี่ยยังอยู่ในความคุ้มครองดูแลของคุณพ่อคุณแม่ นะครับไม่ เรียกว่าอะไรไม่ได้ออกมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองดิ้นรนหาเงินในทางโลกใช้ชีวิตในทางโลกด้วยตัวของตัวเอง นะครับดังนั้นเนี่ย คนวัยทำงานผมแนะนำให้ตรวจสุขภาพไปก่อน นะครับท่านมีแนวโน้มที่จะพบเจอโรคเรื้อรัง มีแนวโน้มที่จะเจอคำสั่งจากคุณหมอให้กลับไปดูแลสุขภาพบางสิ่งด้วยวิธีการบางสิ่งบางอย่างอย่างเร่งด่วน ในเรื่องอริศัตรูของชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่น่าจะมีปัญหามากนักยกเว้นในช่วงประมาณเดือนมีนา นะครับ โทษครับไม่ใช่มีนากุมภาสิ กุมภามีนาเมษา3เดือนนี้ นะครับ ที่ อริศัตรูเนี่ยอาจจะมารังควานอาจจะมาก่อกวนในเรื่องงานซึ่งก็เป็นช่วงที่ ก่อนที่ท่านจะมีปัญหา ในเรื่องงานจนอยากลาออกนั่นแหละ ติดขัดมีอุปสรรคตั้งแต่ต้นปีมีคนมาคอยก่อกวนวุ่นวาย ทำให้งานไม่เดินหน้าอย่างที่ควรจะเป็นพฤษภนี่รับหลายด้านนะเนี่ยมีดีอะไรบ้างอย่างน้อยมีดีในเรื่องเงิน นะครับจำไว้ว่าชาวราศีพฤษภอย่างน้อยแม้จะมีปัญหางานหนักงานเหนื่อยมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานมีปัญหาเรื่องงานเกือบตลอดทั้งปี แต่ท่านยังมีเงินอยู่ นะครับท่องไว้ แค่มีเงินก็มีความสุข อันนี้เรื่องจริง มีปัญหาอะไรก็ตามถ้าเรายังมีเงินอยู่เราแก้ได้หมด นะครับอย่าไปซีเรียสนะครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ยแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง นะครับ ในรอบ30ปีแต่มันนานหน่อยบอกเลยว่านานมากนะครับไม่รู้พระเสาร์จะรักอะไรราศีกุมขนาดนั้น นะครับโคจรไปอยู่มีรู้สึกไม่ค่อยชอบ นะฮะย้ายมาอยู่ราศีกุมอีกแล้ว แต่เป็นแบบเนี้ย นะครับดาวเสาร์เนี่ยเป็นหนึ่งในดาวที่โคจรวิกลคติมากที่สุด นะครับปีหนึ่งเนี่ยจะโคจรหยุดหรือถอยหลังเนี่ย8เดือน โดยประมาณนะบางปีก็6เดือนบางทีก็8เดือนไม่ค่อยจะเดินหน้ากับเขาหรอก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีพระเสาร์เด่นหรือคนที่อยู่ราศีมังกรชีวิตจะไม่คืบหน้านะครับเพียงแต่ว่าอาจจะทำอะไรที่มันดูเนิบช้าไปกว่า คนอื่นแค่นั้นเองไม่ต้องซีเรียสนะครับต้องดูที่ว่ามีกำลังดาวอะไรที่ส่งคุณกับดวงชะตาที่ทำให้มีความเจริญก้าวหน้านะครับมากขึ้นเท่านั้นเอง นะฮะ ทีนี้ต่อมานะครับ สรุปในภาพ มีเดี๋ยว บางคนอาจจะถามในเรื่องของ เกณฑ์การได้บ้าน ซื้อบ้านซื้อรถ ยังไม่ใช่ช่วงนี้แต่บอกว่า ไม่ใช่ช่วงนี้จนกว่าจะพ้นปี 72 เป็นต้นไป อันนี้ผมแนะนำนะจุดที่ปลอดภัยที่สุดก็คือเว้นไว้สักประมาณ5ปี แล้วค่อยไปพูดถึงเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถการปลดหนี้นะครับคนที่มีหนี้อยู่แล้วท่านจะปลดหนี้ได้ภายใน5ปี นะครับทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถ รอให้ เสาร์กับราหูพ้นจากเรือนการงานไปก่อน เพราะเรื่องงานของคุณไม่มั่นคงไม่แน่นอน นะครับรอให้ มฤตยูพ้นจากลัคนาคุณไปก่อน นะครับไม่อย่างนั้นท่านอาจจะเลือกในจุดที่มีเกณฑ์ของความเสื่อมความเสียเข้ามานะครับรอให้ดาวพฤหัสย้อนกลับมาทำมุมที่ดีแก่เรือนชะตาของท่านในอีก5ปีข้างหน้า นะครับท่านก็จะได้พบเจอในสิ่งที่ดีเข้ามา มีเกณฑ์ได้ซื้อบ้านซื้อรถใหม่ นะครับมีเกณฑ์ในเรื่องของทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ดวงชะตามีกำลังกลับคืนมาดีขึ้น นะแบบนั้นดีกว่า นะครับก็เอาเป็นว่าโดยสรุปนะครับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภเนี่ยขอให้ตั้งรับเรื่องงานไว้เป็นหลัก ดูแล้วมีปัญหาแน่นอน มีปัญหาหนักปัญหาใหญ่ แบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน ไม่เคยมีงานไหนไม่เคยมีช่วงไหนที่รู้สึกเครียดเท่าช่วงนี้ เครียดจนอยากจะลาออก อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับก่อนนอนก็นึกอยากจะลาออก นะครับตื่นมากลางดึกก็บ่นอยากจะลาออกตื่นเช้าก็อยากจะลาออกนี่แหละคือราศีพฤษภในช่วงปี68นะครับ นะตั้งหลักไว้แต่ยังดีนะในเรื่องการเงินท่านยังโอเค แม้จะมีการตกงานเปลี่ยนงาน แต่การเงินท่านยังมีเงินเก็บยังมีเงินใช้ ยังมีเกณฑ์ได้งานใหม่ในเวลาไม่นานหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน นะครับ มีรายได้เข้ามา แต่ว่า แม้งานจะมีปัญหาแต่ขอให้ท่านอดทนไว้ก่อน ท่องไว้มีเงินก็มีความสุขแค่นั้นเองนะครับส่วนความรักนะครับส่วนความรักรอจนกว่าจะเข้าเดือนมิถุนายนความรักของท่านนะครับคนรักของท่านก็จะเริ่มกลับมาช่วยเหลือท่านได้มากขึ้นได้ดีขึ้น ขอจบการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปก็คือคลิปของชาวราศีมิถุนซึ่งบอกเลยว่าราศีมิถุนเนี่ยในช่วงปี68จะเป็นหนึ่งในปีที่ดีที่สุดของชาวราศีมิถุน